คนแรกและคนเดียวของเมืองไทยครับ พันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์ห้าสิบ ครั้ง ชนะ สี่สิบห้า แล้วก็แพ้ ห้า ครั้งครับ ฝ่ายน้ำเงินก้าวหน้า เอ็ม เจ ไฟพอยต์ ชอบยอดมวย ชื่อเหมือนกันครับ แพ้ สิบสี่ แล้วก็เสมอ หนึ่ง ครั้งครับ
ก้าวหน้านี่ระยะเตะขาต่อยหมัดสองหมัดเองนั้นยาวใหญ่นะครับแต่ว่าสองติดเลยนะครับไฟนี้จะแจ้งเกิดได้หรือเปล่านะครับซ้อมเตรียมตัวอยู่ตลอดครับ
โอ้โหรูปร่างแกสูงชนะมีโอกาสจะขึ้นชั้นไปเจอกับเกรด A บวกหรือเปล่าครับ ภาคนี้ก้าวหน้าโอ้โหมากะเอาให้อยู่เลยครับเอาลูกหนักๆเข้าว่า
ดาวดังภาคใต้โคจรมาเจอกันแบบนี้ก็สนุกเลยครับ บูกับบุญแล้วครับ สองหมัดนี่ครับมาลูกศิษย์ นี่ครับถีบหน้าไปอีกโอ้โห เกตรุ่นที่ทุกรุ่นนะครับ เข้าร่วมงานมหกรรมคอนเสิร์ตเสือภูเขาทองครั้งที่สองพบกับศิลปินนะครับไม่ว่าจะเป็นเสือธนพลอูธนทรนะครับแล้วก็เลยงานในวันเสาร์ที่ สิบเก้า ตุลาคมสมาชิกและการศึกษาของโรงเรียนวัดสะเกตนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง สาม เก้า หนึ่ง ห้า เจ็ดนะ
เหลือเกินนะครับสองหมัด นี่แหละครับโอ้แล้วก็ออกย้ำมาเรื่อยๆเตะขาต่อยหมัดออกหนักๆสองหมัดเองไม่ปะทะนะครับสูงยาวชกในเกมตั้งรับดูในจังหวะไล่แขนกันอยู่นะครับไม่ถนัดแล้วครับเอายังคงเดินต่อเนื่อง ทีมงาน
ช่วงล่างแล้วโอ้โหซ้ายสูงเข้าไปครับ ก้าวหน้ากว่าจะเข้าถึงนี่ต้องเป็นนักลงอ้าวมาโอ้ยโยนทองครับจุก โอ้โห
แรกก็ มีปัญหาที่ดั้งจมูกแล้วครับโอ้โหแล้วเดี๋ยวดูเกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไร แหวกเข้าไปเลยครับเข่าซ้ายของสองหมัดนี่แหละครับโอ้โห ไม่ทันได้เกรงเลยครับมาจะออกหมัดบวกสู้ครับ จบเลยครับ